สวัสดีครับชาว Wheel Wonder วันนี้เราจะมาพูดถึงแนวคิดที่ไม่เหมือนใครกับ Chevy Malibu Pickup Truck 6x6 ปี 2025 แม้ว่ารุ่นนี้จะไม่มีอยู่ในลายผลิตของ Chevrolet อย่างเป็นทางการแต่ลองจินตนาการดูว่าถ้า Malibu ถูกนำมาผสมผสานกับความแข็งแกร่งของรถกระบะ มันจะเป็นอย่างไร เริ่มจากภายนอกลองนึกภาพเส้นสายที่โฉบเฉี่ยวของ Malibu ผสานกับความดุดันของกระบะ 6x6 รูปลักษณ์ที่ดูทรงพลังพร้อมล้อทั้ง 6 ที่ออกแบบมาเพื่อรองรับทุกสภาพถนน ด้านหน้าจะคงเอกลักษณ์ของกระจังหน้า Malibu พร้อมไฟหน้า LED ที่ล้ำสมัยส่วนด้านท้ายเป็นกระบะขนาดใหญ่ ให้พื้นที่สำหรับบรรทุกสัมภาระได้อย่างเต็มที่ เมื่อเข้าสู่ภายในห้องโดยสารเราคาดหวังถึงความหรูหราและฟังก์ชันที่ตอบโจทย์ Malibu อาจมีหน้าจอ Infotainment ขนาด 8 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายเบาะหนังแท้ปรับอุณหภูมิได้ และพื้นที่โดยสารกว้างขวางสำหรับ 5 ที่นั่ง นอกจากนี้ยังมาพร้อมระบบความปลอดภัยขั้นสูง เช่นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบช่วยควบคุมเลน และระบบเตือนจุดอับสายตา สมรรถนะเป็นอีกจุดเด่นของรถรุ่นนี้สมมุติว่ามันใช้เครื่องยนต์ 2.7 ลิตรเทอร์โบชาร์จให้กำลังประมาณ 310 แรงม้า จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีด และระบบขับเคลื่อนทุกล้อ 6x6 ซึ่งช่วยเพิ่มแรงบิดและการยึดเกาะถนน ให้การขับขี่ที่มั่นคงทั้งทางเรียบและทางลุย ราคาสำหรับรถที่มีเอกลักษณ์เฉพาะแบบนี้ คาดว่าราคาจะอยู่ในระดับพรีเมียม โดยอาจเริ่มต้นที่ประมาณ 2.5 ล้านบาท ราวๆ 70,000 ดอลลาร์ และสามารถปรับแต่งเพิ่มเติมได้ตามความต้องการของผู้ใช้ โดยรวมแล้วแม้ว่า Chevy Malibu Pickup Truck 6x6 ปี 2025 จะเป็นเพียงแนวคิดแต่ก็น่าสนใจไม่น้อยสำหรับคนที่ชื่นชอบรถกระบะที่มีดีไซน์ล้ำสมัยและสมรรถนะที่ยอดเยี่ยม แล้วคุณล่ะคิดอย่างไรกับแนวคิดนี้ คอมเมนต์บอกเราได้เลย ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดรีวิวรถสุดล้ำจาก Wheel Wonder